ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าน้องลิซ่า BLACKPINK ค่ะ ไม่ปล่อยให้แฟนๆ ผู้ติดตามเหงาหงอยนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อล่าสุดเนี่ย เธอก็ได้อัปเดต Instagram ที่มีผู้ติดตามกว่า แปดสิบสาม ล้าน follower แบบรัวๆ เลยค่ะ โดย สาม โพสต์ล่าสุดนะคะ เป็นช็อตสวยเลอค่า หลังจากที่เธอนั้นได้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรางวัลของอีเวนต์ระดับโลกของแบรนด์ Bulgari ค่ะ ที่เธอนั้นเป็น Global Brand Ambassador นะคะโดยงานนี้น้องลิซ่าเนี่ยปรากฏตัวพร้อมด้วยเซ็ตเครื่องประดับมูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เฉพาะสร้อยคอ Bulgari Serpenti นะคะก็อย่างที่ได้แจ้งกันไปเกือบ สิบ ล้านค่ะ แล้วก็ยังสร้างความฮือฮากันแบบข้ามสัปดาห์เลยทีเดียว ส่วนโพสต์ก่อนหน้านั้นนะคะ น้องลิซ่าเนี่ยโพสต์ภาพหลังจากที่เปิดฉาก World Tour Concert ที่กรุงโซล โดยเธอขอบคุณเหล่า Blink นะคะแฟนคลับที่ให้การ support แล้วก็บอกว่า happy รวมถึงตื่นเต้นสุดๆเลยที่ได้กลับมาเปิดโชว์ต่อหน้าแฟนๆอีกครั้ง หลังจากที่ต้องพักโชว์กันไปพักใหญ่เลยนะคะ แล้วก็การที่ Blink เนี่ยร่วมร้องร่วม dance ไปด้วยกัน ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มพลังให้กับพวกเธอ ก็เลยทำให้พวกเธอเนี่ยสามารถที่จะ perform ได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีพลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ